สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อย ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีนักเรียนที่เข้าร่วมรับวุฒิบัตรจำนวน 27 คนค่ะ เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2564 นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อย ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ที่เข้ารับวุฒิบัตรเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน แต่ต้องงดให้ผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมแสดงความยินดี แก่บัณฑิตน้อยเหมือนทุกปีที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทางโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงแจ้งให้ผู้ปกครองงดร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ทางโรงเรียนได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตน้อย ที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ปีการศึกษา 2563 เพื่อสานสายใยสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับนักเรียน สร้างความรู้สึกแห่งกตัญญูตาอันควรที่นักเรียนพึงปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณ เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงการพัฒนาศักยภาพของตนเอง และแสดงความขอบคุณต่อครูบาอาจารย์ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแก่นักเรียน พร้อมที่จะไปศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาต่อไป เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณงามความดี แสดงความขอบคุณต่อโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีแห่งนี้ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนสำหรับในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนที่เข้ารับวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยจำนวน 27 คน โดยนักเรียนได้มีการสวมชุดครุยสวยงาม เข้ารับวุฒิบัตรจากนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมทั้งการถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก และทางโรงเรียนจะจัดส่งรูปให้แก่ผู้ปกครองนักเรียนในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนมาเมื่อปีพ.ศ. 2559 โดยทำการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 และชั้นอนุบาล 2 ปัจจุบันทางเทศบาลเมืองลพบุรี มีแนวนโยบายในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อพัฒนาการศึกษาไว้หลายประการ แต่ที่เน้นให้เห็นผลทันทีคือ มุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา อย่างเหมาะสมและสมดุลกัน และเน้นส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรมในตัวนักเรียน ให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้มีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับแนวนโยบายดังกล่าว มีการจัดห้องเรียนรู้พอเพียงท้องถิ่น รวมทั้งการนำนักเรียนได้เรียนรู้นอกสถานที่ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ที่ครูจัดให้กับเด็ก เพื่อเพิ่มพูนความรู้และด้วยประสบการณ์ตรงจากแหล่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสถานที่จริง ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 พร้อมกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พร้อมทั้งก่อสร้างสระว่ายน้ำเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ออกกำลังกาย ห้องโสตศึกษาที่ทันสมัย เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน รวมทั้งการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการเรียนการสอน ภายใต้โครงการหนูน้อยรักผักสวนครัว ซึ่งเป็นโครงการที่นักเรียนคณะครูร่วมกันปลูกผักสวนครัว โดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าในโรงเรียน มาปรับเป็นพื้นที่ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการปลูกผัก ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีทัศนคติและจิตสำนึกที่ดีต่อการดำเนินชีวิตวิถีไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการเกษตร ซึ่งนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกผัก ดูแลรักษารดน้ำ ตลอดจนการเก็บผลผลิต ซึ่งผลผลิตที่ได้ บางส่วนนำไปปรุงเป็นอาหารกลางวัน รวมทั้งนำผลผลิตที่ได้เข้าโครงการตลาดเกษตรพอเพียงผักปลอดสารพิษ ซึ่งนำมาขายให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในทุกวันพฤหัสบดีที่ 2 ของเดือน จากการจัดโครงการดังกล่าวทำให้มีโรงเรียนหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานเป็นประจำ และโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมายหลายรายการค่ะ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ 1. ตำแหน่งผู้ช่วยวิศวกรโยธา 2. ตำแหน่งคนขับรถแบ็คโฮ โดยจ่ายเงินเดือนตามความสามารถ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี หรือโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 036411047 ต่อ 204 ท้ายรายการวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า มีความรู้ในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 และวิธีป้องกันตนเองง่ายๆให้ห่างไกลจากโควิด -19 มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านกันค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามาโดยตลอดค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไวรัสโคโรนา ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสที่ถูกพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1960 แต่ยังไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างแน่ชัดว่ามาจากที่ใด แต่เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งมนุษย์และสัตว์ อาการเมื่อติดเชื้อไวรัสโคโรนา สังเกตได้ง่ายๆด้วยตัวเองดังนี้ มีไข้สูงถึง 37.5 องศาเซลเซียส มีอาการเจ็บคอ มีอาการไอแห้งๆแบบมีเสมหะ มีน้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบหรือหายใจลำบาก หากมีอาการดังกล่าวให้รีบไปพบแพทย์ทันที วิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม มีน้ำมูก เหนื่อย หอบ และเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ควรล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย 20 วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เจลไม่ต่ำกว่า 70% และไม่ควรผสมน้ำ งดจับตา จมูก และปากขณะที่ไม่ได้ล้างมือ